เปิดตัวไหนลำโพงนี่เหรอฮะ
ใช่
โอเค ใช้ได้ฮะ
เป็นพวกงานวินเทจ
ฮะ โอ้โหเพียบ
เสียงต่อเขาละ
โอ้โหนี่โซนี่นะแผ่นเสียงโอ้โหแจ๋วไหม นี่นะฮะ test นะฮะ test ระบบแผ่นเสียงนะ นะ อันนี้แผ่นเสียงนะเสียงแผ่นเสียง ออกลำโพงนู้นเหรอวินเทจ โอ้โห หลาย ออกลำโพงวินเทจนี่นะ
ใช่
โอ้เครื่องเล่นแผ่นเสียงเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ฮะ แล้วตอนนี้
โอ้ เสียงดีนะ
ก็แซ่บคือกัน เอือกมันกินกันบ่ตา
นี่แผ่นเสียงนะฮะตรงนี้นี่ นี่นะ โอ้โหนี่ เสียงซะ
ไม่กะ300ครับ
โอ้ ตัวไหนตัวไหน อันนี้วอลลุ่ม ตัวไหนไม่รู้นะฮะ เปิดโชว์ไฟไว้เฉย
ใช่
ไม่ได้ต่อเนาะอ๋อนี่เปิดโอ้เปิดโชว์ทุกตัวเลย
ไม่ได้ต่อ ใช่
โอ้นี่วันนี้เปิดโชว์ทุกตัวเลยนะ
ใช้ได้หมดเลย
อันนี้เป็นคาราโอเกะ
ตัวนี้เป็นเครื่องคาราโอเกะสมัยก่อนโอ้โหเนี่ยอันนี้ก่อนออกใหม่ๆแพงนะ20,000
อ่า ฮะ โอ้โหนี่เพียบเลยเนี่ยเปิดโชว์อันนี้โชว์ทุกตัวเลย
ครับ
เสียบไฟทุกตัวเลยไฟพอไหมเนี่ย
พอ
<laughs> อ่ะ
หม้อแปลงใหญ่ 3,000 วัตต์
นะ เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าเนาะ
ครับ
มาคุยรายละเอียดกันดีกว่าว่าปีใหม่นี้เราจะมีอะไรให้สมาชิกบ้างนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนู้นก่อนนะ คือเปิดได้ทุกตัวนะฮะเดี๋ยวเราเปิดขออนุญาตเปิดเพลงคอไปนิดนึงนะ
ใช่
จะได้แบบเข้าบรรยากาศหน่อย
แต่นี่ไม่ได้ต่อลำโพงนะแต่เปิดไฟไว้เฉย
เปิดไฟที่ต่อลำโพงมีแค่ตัวนี้
ครับมีชุดตัวนี้
แล้วก็เมื่อกี้ต่อเครื่องเสียงไว้
ใช่
อันนี้หยุดกับไหมเนี่ยเครื่องเสียงเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ต่อเข้าเทโลตัวนี้เครื่องญี่ปุ่น
อะ เหรอ อ๋อตัวนี้เป็นตัวขยายตัวนี้นะ
กับลำโพงวินเทจ ใช่
โหมีคุณจัดชุดให้ได้เลยเนี่ย
ใช่ฮะ
โอ้โหนี่สวยนะนี่ลายไม้ด้วยนะ
อันนี้เป็น
ของโซนี่
ตัวของโซนี่เป็นตัวท็อปเลยเนี่ย
เหรอเราจะหยุดก่อนไหมหยุดกันไหม
หยุด
หยุดก็เอาแผ่นขึ้นแค่นั้นเอง
ครับผมเอาแผ่นขึ้น
อ๋อมันก็จะหยุดเอง
กราบนี่ก็ปิด
โอ้ผมไม่เคยเล่นแผ่นเสียงนะ
อันนี้เล่น 45อันนี้33
45คือ
แผ่นเล็กนะ
อ๋อไม่ใช่ความเร็วนะ
ครับผม
อ่ะสวัสดีครับวันนี้สวัสดีอย่างเป็นทางการหน่อยนะจัดร้านอยู่นาน
ครับผม
วันนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว
ใช่
นะฮะมีอะไรบ้างให้สมาชิกนะฮะ
ปีใหม่
ตอนนี้มีลำโพงเมื่อกี้เห็นขนเข้ามาเต็มเลยนะเตรียมสำหรับปีใหม่นี้เอาอันนี้ก่อนปีใหม่นี้หยุดประมาณสักช่วง30
มันจะมี ใช่ ปีใหม่นี่หยุด
31 1 2อะไรแถวนี้
30 ครับผม
ช่วงปีใหม่เลย
ครับผม
ก็คือไปต่างจังหวัดบ้าง
ครับผม
พักผ่อนพาครอบครัวพักผ่อน
ใช่ ครับผม
ใครอยากมาก่อน
ครับผม
สักวันที่29 29เปิดไหม
29ยังเปิดอยู่
29เปิดอยู่
ครับผม
แล้วก็
30ก็ยังเปิดอยู่
30เปิดอยู่
อ่า
31 1แถวนี้
ใช่ครับ31 12
นะแล้วหลังปีใหม่
ครับผม
เนาะ
ใช่
ตอนนี้ไลน์ใช้ได้ยังฮะ
ลายตอนนี้มันคือลูกค้าทักมามันเต็มอ่ะเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนละต้องเปลี่ยนเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นของเพจ ตั้งเป็นเพจไลน์จะสะดวกขึ้น
ใช่ใช่ต้องตั้งเป็นไลน์ออฟฟิศนะหลังปีใหม่
ใช่ฮะ
หลังปีใหม่นะ
ครับผม
ตอนนี้เดินเข้ามาได้ถ้าเกิดใครย้อนกลับไปดูคลิปผมจะเห็นมีคลิปพาเดินเข้ามา
ครับ ครับ
อยู่ที่ตลาดเบอร์โทรรับได้ไหมตอนนี้
เบอร์โทร เบอร์โทรก็ถ้าผมไม่ยุ่งกับไอ้นี่อยู่
รับได้
ใช่ใช่
นะเบอร์โทรเบอร์เดิมนะที่ให้ไว้ใต้คลิป
เบอร์เดิมฮะ ครับ
ยังรับได้อยู่นะ
ฮะ
โอเค นะเพราะว่ามีสมาชิกเขาทักมาบอกโอ้โหรับไม่รับเลยโทรศัพท์
ยากบางทีโอ้โหบางทีผมมันหลายงานไงบางทีผมออกนอกบางทีก็
เนาะยังไปตลาดไทยอยู่ไหมฮะ
ยุ่ง ไปตลาดไทยตลาดนัด
ไปวันไหนเอ่ยตลาดไทยไป
ตลาดไทยนี่อังคารกับพฤหัส
อังคารกับพฤหัสยังไปอยู่
อ่า
ถ้าใครอยากได้เครื่องเสียงนัดแต่จะไม่เอาไป
อ่าบอกก่อนให้ คนไปให้ดูได้
โทรมาหา
ใช่
แล้วบอกว่าเนี่ยดูจากคลิปแล้วอยากได้เครื่องเสียงชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้หรือว่ามีงบเท่านี้
ใช่ อ่า
ช่วยเอาเครื่องเสียงมาให้ดู มาให้หน่อย
ครับผม
ได้แต่จะไม่เอาไปเลย
ได้ ใช่
แบบว่าจะแบบว่าคล้ายๆกับ คือถ้าไม่ได้นัดจะไม่เอาเครื่องเสียงไป
ใช่เพราะว่าถ้าคนไปมันช้ำอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับใช่มันไม่คุ้มตลอด
มันไม่คุ้มใช่ไหมฮะ บางทีแดดออกฝนตกอะไรเก็บไม่ทันเนาะ
ใช่ใช่
เพราะมันเป็นตลาดนัดนะต้องเข้าใจเป็นคล้ายๆกับอะไรนะผ้า
ใช่
ใบขึงบางทีฝนมาเร็วๆนี้ไม่ทันกันนะ
ผ้าใบขึง ใช่บางที ร้อนมาฝนว่าหมดแล้วยังร้อนมาของใช่
เสียหมด เนาะ แล้วก็อากาศก็ร้อนด้วยนะ
ใช่ครับผม
อากาศร้อนอันตรายนะฮะอ่ะวันนี้เรามาดูกัน มีอะไรอะไรดี ปีใหม่เราจะยังไงดี เอาไล่ไปทีละอย่างเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมแบบไล่ยาวเลย
เอาตัวใหญ่เลยดีกว่า
อ่ะ
เพราะว่าบางคนลูกค้า อยากจะไปฉลองปีใหม่เพราะว่าตอนเนี้ย ของขายเนี่ยจะเหลือนี่
โอ้นี่ไปเป็นแถวตรงนี้หมดเลยนี่
แถวนี้ผมเอาไปหมดแล้ว
โอ้นี่เอาใช่ใช่ตอนนั้นมันมีตรงนี้เต็มเลยหมดเลย
ใช่เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวจะทำสต็อกลำโพงอะไรนี้ก็ได้
โอ้ เหรอ ตัวใหญ่นี่ราคายังไงบ้างฮะลองดู
ตัวใหญ่
เอาไปเปิดที่บ้านนะไปเปิดกับเครื่องเสียงจัดงานได้นะใครมีแอมเก่าๆ
ใช่ ใช่ ตอนนี้เป็น
แอมอยู่ เอาลำโพงไป
ตัวนี้นะ จะมีสองตั้งเนี้ย
อ่ะ
เนี่ย น่าจะประมาณ
โอ้โหนี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
เนี่ย อ่า อือฮึ
15 คู่
อ่าฮะเอาแถวนี้แล้วกันเนี่ยบริเวณแถวนี้
15 16 คู่เนี่ย ผมให้ราคาพิเศษเลยนะตอนนี้มันจะมีเล็กใหญ่
อ่าฮะ
เริ่มต้นที่ 2,900
เริ่มต้น 2,900 อ่ะ
อันนี้เป็นลำโพงญี่ปุ่นแท้เลยนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ถึงไซส์ใหญ่เนี่ย
อ่าฮะ ไพโอเนียบ้างอะไรบ้างนะ
แค่เอาแค่ 4,000 พอ 2,900 ถึง
4,000
4,000
2,900 ถึง 4,000
มี 16 ตู้
ถ้าใหญ่ก็ 4,000 16 ตู้เล็กหน่อยอย่างเงี้ย 2,900 นะ
อ่า
เล็กแล้วแต่เล็กใหญ่เนาะ
ครับผมใช่
เนี่ยอย่างข้างบนเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่เนี่ยนี่ก็จะเป็นงานวินเทจนะนี่
ถ้าใหญ่หน่อยก็ 4,000เอาเป็นว่าไม่เกิน
ครับผม
4,000 ได้ไปเลย
รวมส่งให้ด้วย
รวมส่งด้วยนะต่างจังหวัดด้วยนะ
จะมีประมาณ16คู่เนี่ย
ก่อนส่งเทสให้ก่อน
อันนี้ใช้ได้ทุกตัวเลย
ใช้ได้ทุกตัว
อาจจะมีตำหนินิดนึงอาจจะพวกหนังหน้ากากแต่เสียง
นิดหน่อย
แต่เสียงนี่ปกติใช้ได้ปกติ
แต่ลำโพงใช้ได้ ไม่ลำโพงไม่ขาด
ใช่
เนาะ นะฮะตรงนี้นะก็คือชุดหนึ่ง
เนี่ย ดอก10 ดอก 8 นี่
เอาออกไปเลยนะโอ้โหดอก ทั้ง10ทั้ง8มีเยอะแยะเลย3ทาง2ทางเยอะไปหมด
ครับผม
อันนี้คือดอกใหญ่ๆเนาะ
เป็นงานญี่ปุ่นเรา
งานญี่ปุ่นเนาะ Panasonic เอย
อันนี้สบายสบายใช่
นะ Pioneer เอยเนี่ยทั้งนั้นเลย
16 ตู้
นะฮะ
จะอยู่
ประมาณ16อันเนาะวินเทจด้วยก็มี
ไม่เกิน 20 อาทิตย์เลยใช่
นี่นะ ก็คือเริ่ม
เทได้20 ตู้เทกองอยู่เนี่ย
เริ่มต้น 2,900 เนาะ
ครับ
แล้วมาดูต่ออันนี้อะไรโซนี่
ตัวนี้เป็นโซนี่ตัวท็อปไอตัวรุ่นรอง F9 ตัวนี้จะเป็น
อันนี้
F7
F7
มีสภาพ 90% เลยได้ไหมบ้านลูกค้า
อ่าฮะ
แต่ผมเน้นภาคขยายกับวิทยุนะเพราะว่าเทปซีดีมันไม่ได้เขาไม่ได้ใช้นานต้องไปทำเอง
โอเคเทปซีดี มัน
มีรีโมทมาให้เรียบร้อย
คือเขาไม่ได้ใช้นานแล้วมันมีปัญหา
ใช่
มีรีโมทมาให้เรียบร้อย
ครับรุ่นนี้มันต้องใช้รีโมทถ้าไม่มีรีโมทมันเข้าโปรแกรมเสียงไม่ได้มันจะได้เฉพาะที่เปิด
นี่นะฮะ เท่าไหร่ฮะเนี่ย F7 นะ
ตัวนี้พร้อมส่ง 8,900
8,900 โอ้โห 8,900 เอง
สภาพ
โอ้โห
ดูลำโพงแล้วพี่จะว่าไม่น่าเชื่อว่า
นี่หลุดขาหลุดขาหลุด <laughs> อุ้ยอุ้ยสาย
ไม่เป็นไร
นี่นะได้ครบชุดนี้นะ
เนี่ย
เนี่ยที่เห็นเนี่ย
5.1เลยพี่ตัวเนี้ยโอ้โหเสียงสุดยอดเลย
มี power มีอะไรครบเลย
เดี๋ยวพี่ดูลำโพงนี่
อันนี้
ไม่น่าเชื่อว่าเครื่อง20 ปีพี่
โอ้โห
เป็นไงฮะไหนดูเหลี่ยมดู
นะ โอเคเลยนะ20 ปีแล้วเหรอเนี่ย
สภาพ เนี่ยรุ่นนี้กับ20 ปีนี่แบบ
อันนี้ไม่ได้แตกนะอันนี้เขา
ไม่ใช่ฮะไอ้เนี่ยเดี๋ยว
ทำไว้อยู่แล้วเป็นเสียบขา
นายถ้าคนเล่นเป็นเดี๋ยวมองดูเหลี่ยมดูสุภาพลำโพง สุดยอด
อ๋อนี่มันเสียบกันมันมีรูให้เสียบ
อ๋อนี่ไม่ต้องกลัวไหลเลยครับมีตั้งได้เลยพี่ตั้งสองข้างเครื่องเสียงจะมี
นี่นะฮะ
center surround นี่
โอ้โห
ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไป
โอเคใครจะได้เห็นคลิปนะหรือบางคน
อันนี้พร้อมส่งให้เลยนะ
ไม่เห็นคลิปนะ
มีชุดเดียวนะตัวเนี้ย
มีชุดเดียว
เข้ามาผมยังไม่ได้เนี่ยเพิ่ง เอาเข้ามาเมื่อวานนี้ตัวนี้
ภาคขยายใช้ได้แน่นอน
ภาคขยายวิทยุใช้ได้แน่นอนเสียงดีแน่ตัวนี้
นะแต่ว่าซีดีกับ
ครับ
เครื่องเล่นไอเทป
อันนี้เป็นตัวเครื่องตัวนี้เป็นตัวเทป
ฮะ เนาะแล้วก็
ไฟเข้าปกตินะ
มี center มี surround ให้เลย
ครับผม
นะเนี่ยชุดนี้
ใช้ได้ปกติ
ฮะ
อันนี้ฝาเวลาเราเปิดปรับ
8,000 กว่าบาทนะฮะ
เสียบไมค์เสียบอะไรได้ 8,900 พร้อมส่ง
พร้อมส่งเลยนะ 8,900
สภาพ 90% เลยล่ะ20 ปีนี่
แล้วก็มีแอมอีกเพียบเลยนะเนี่ยแอมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยขายหมดนะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ครับ พวกนี้ราคาช่วงปีใหม่
มาดู
สำหรับปีใหม่นี่ผมลดให้ 40%
เนี่ยนะ
ทุกชิ้น
ทุกชิ้นเลยนะโอ้ทุกชิ้นเลย โอ้โหแล้วไอ้พวกนู้นลดอีกไหมเนี่ย 2,900 ถึง 4,000 นี้ยังลดอีก 40% ไหมเนี่ย
อันนี้ราคาแบบพิเศษเลย
<laughs> ลดแล้ว ลดแล้ว นะลดแล้วแต่อันเนี้ยเมื่อกี้
ครับ อันนี้รวมส่ง 8,900
8,900 รวมส่ง นะ
ครับ
แล้วก็พวกเนี้ยลดทั้งร้านเลย 40%
40%
นะไม่รวมที่ลดอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โห โหดมากนะฮะ 40% เลยนะถ้าเกิดลูกละ100ก็เหลือ60 บาทนะ <laughs> มีไหมลูกละ100อ่ะ
ดูแต่แล้วตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเลยจะเน้นพวกนี้ให้
100เหลือ60 บาทนะ ตอนนี้ฮะ
เฉพาะ เครื่องเสียงเฉพาะเป็นพวกเครื่องเสียงพวกลำโพงใหญ่
เนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
ใช่ใช่
แล้วก็ไอ้พวก390ยังมีอยู่ป่ะฮะ
เนี่ย
เห็นเมื่อกี้ขนมาเพียบเลย
ป่ะ นี่มีมาให้เยอะน่าจะประมาณ50คู่เนี่ยผมออก
ไหน นี่นะอ๋อพวกนี้เหรอ
เนี่ย
นี่นะครับ 390 บาท
หมดแล้วหมดเลยนะตอนนี้จะหน้าไม่มีอะไรตอนนี้
พร้อมส่งไหมพร้อมส่ง อู้ส่งกันตายเลยเนี่ย
นี่
ฮะโอ้โหนี่บุบนิดหน่อยนะไม่เป็นไร
โอ้โหแต่อันนี้สวยนะ
สวยนะ ไม่มีผลอะไร
แต่อันนี้ ล็อตเนี้ย มันจะเป็นรถสวยบอกเลยจะดีกว่าทุกล็อต เดี๋ยวดูให้ดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะ
นี่คุณ รื้อมาจากที่บ้านจะรื้อมาหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไหนอันนี้จะหมดแล้วเนี่ยผมเราก่อนเพราะต้องการ
ปีหน้าจะเริ่มใหม่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะมีของเขานี่ นี่นะตอนนี้มีงานสวยๆนั่นเลยตอนนี้
โอ้โห
ใครนี่ก่อนได้ก่อนเนี่ยดูดอกนี่นะ
โอ้นี่ เงาวับอันนี้คืออะไรฮะ390เหรอ
ไอ้พวกเนี้ย390แล้วก็ มีบวกค่าส่ง50 บาท
ขอค่าส่ง50 บาท เนาะไม่ไหวนะ
ต้องการเคลียร์ออก ให้
390ถ้าเกิดส่งฟรีไม่ไหวเหมือนกันเนาะ บางทีสั่งลูกเดียวสั่งคู่เดียว
ใช่
เหรอ
แล้วก็จะมีพื้นที่ห่างไกลอ่ะ เขาต้องเพิ่ม50 บาทแค่นั้นเอง
50 บาท
ถ้าไม่มีพื้นที่ห่างไกลก็ปกติ
ถ้าจะให้ส่ง
ให้ส่ง
ขอ 50 บาท
แต่อันนี้หมดแล้วหมดเลยจะไม่มีแล้วนะอันนี้ผมเคลียร์เพราะเนี่ย
เอามาจากบ้านจนหมดแล้วเหรอ
ไม่พานาโซนิกตัวนี้แต่ก่อนว่าผมว่าจะทำจะมันไม่มีเวลาแล้ว
ฮะ
เนี่ยสวยเลย อันนี้ไม่มีผลต่อเสียงพี่
อือฮึ
ถ้าคนเล่นพานาเขาจะรู้นะสายพานาไอ้ลำโพงพวกเนี้ยเสียงดีคู่หนึ่งอย่างน้อยๆต้องมีไม่ต่ำกว่า700คู่หนึ่ง
โอ้โห390 บาทนะเปิดได้สบายเลย นี่ทั้งนั้นเลยบนชั้นนี่แล้วบนชั้นนู้นด้วยไหมเนี่ย
นะครับ
เต็มเลย
บนชั้นนี้
โอ้นี่เยอะขนาดนี้
บนชั้นนี้จะเป็นงาน อันเนี้ยใครดูคลิปแล้วก็
ทั้งกองนี้นะ
ใครดูคลิปแล้ววงมาเลยตัวไหน
เหมาโอ้โหมันไม่มี
คือทั้งหมดแล้วหมดเลย
มันจะไม่มีโอกาสได้วงกันดิ <laughs> มีไหมแบบว่ามาถึงโทรมาจัดมาเลย390เอาอะไรก็มาก็ได้
อันนี้ได้หมดแล้วหมดเลยเนี่ย 300 เนี่ยผมเนี่ยตัวเครื่องที่เป็นตัว
<laughs> ฮะ
เครื่องมินิของโอตะก่อนนะลำโพงหายากตายนี่ผมเก็บไว้มันไม่มี
โอ้นี่สวยสวย
ตก450 บาทไม่ต้องหาแล้วฮะ
ฮะ
ผมก็กล้าท้าเลยไม่มีแล้ว
คืออันนี้อะไร
อันนี้ผมนี่พานาไซอย่างไซพวกเนี้ยหน้าแงน
หมายถึงอะไร 490เมื่อกี้มันพูดอะไรอ๋อ 390
390ฮะบวก ค่าส่ง50 บาท
อ๋อบวกค่าส่ง
400 กว่าบาท
400นิด
ถ้าพื้นที่ห่างไกล50 บาทไม่เกิน500
ๆ
ไม่
อ๋อพื้นที่5ไกลเพิ่มอีกหน่อยนึงเพราะว่า
ใช่พื้นที่ห่างไกลเพราะว่า
ขนส่งเขาชาร์จอีก
กำหนดใช้50%
แต่ถ้าพื้นที่ทั่วไปขออีก50
ไม่ 50
บาทจาก390นะ
เนี่ย
แต่
สภาพ
ถ้าวิ่งมาที่นี่กี่คู่เอาไปเลยไม่บวก
ราคา350เอาไปเลย
390ไม่บวกเลย
ไม่บวกเลย
เผลอๆลดให้อีกเอาเยอะ
แต่ตัวนี้บอกตรงเพราะว่าตัวนี้งานสวย
ๆฮะ
อันนี้ผมออกมา เคลียร์สต็อกให้ลูกค้าเฉย
ฮะ
สมนาคุณลูกค้าตัวนี้งานสวยจริงไอ้ตัวนี้
นะ รีบเลยนะปีใหม่เนี่ย
ถึง ไม่มีฝาแต่นี่พี่ดู นี่พี่ดูขอบยางมันนี่โอ้โหดูงานนี่390หาที่ไหนได้ของ วิกเตอร์
อันนี้คืออันนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่มีหน้าข้างหน้าว่างั้นเถอะ
ไม่มีหน้ากากแต่โอ้โหแต่ดอกสวยพี่นี่ราคา390
แต่ดอกสวยนะ โอ้โหเฉพาะกลวยลำโพงแล้วเฉพาะตู้ก็นะ
สาวกโซนี่อ้าว อันนี้คือจัดอันนี้นี่ดูดอกนี่หาที่ไหนได้คู่รวมส่งไม่เกิน500อ่ะ
นะ เนาะโอ้โห
อันนี้คือเคลียร์ออกให้
นะถ้าวิ่งมาเอาเองดีกว่านะถ้าวิ่งมาเอาเองสัก3 คู่ก็คุ้มแล้ว
วิ่งมาเป็นคู่ละ 390
สามคู่ก็พันนี่เอง
ครับ
เนาะคุ้มแล้ว นี่ข้างบนนี้โอ้โหนี่
ตัวนี้เป็นโซนี่
โอ้
โซนี่
นี่โซนี่
สีดำ นี่ สไตล์โซนี่ อันนี้เนี่ยนะ
โอ้โหนี่นะฮะ
อันนี้มันจะเป็นตัวท็อปหน่อย
ไอ้นู้นก็สวยนะไอ้เงาเงานั่นน่ะ
ตัว ไอ้นี่ไอว่า
ไอ้ข้างบนนู้นนะ
ไอ้นั่นพานาโซนิก
เงาวับเลยพานาโซนิกดูดิ
อันนี้พานาโซนิกไอตัวที่มีหน้ากากนั่นไอว่า
ที่ไม่มีหน้ากากนะไอ้ว่านะสวยมากเลยดูตัวที่ไม่มีหน้ากากตัวนี้นะฮะ
ใช่ตัวนี้มาใหม่ที่มีหน้ากากเนี่ยไอว่าเนี่ยอันนี้มีสี่คู่ไอ้นี่เพิ่งมาใหม่เป็นอันนี้เป็นตะแกรงเหล็กแต่ตัวบนไม่มี
โอ้นี่สวยสวย อ๋อตัวบนไม่มีอ๋อนี่รุ่นเดียวกัน อันนี้เท่าไหร่390ด้วยป่ะเนี่ย
ใช่ อันนี้ราคาพิเศษเลยนะอันนี้ตะแกรงเหล็กไอ้ตัวเนี้ยผมเอา1,000พร้อมส่ง
<laughs> ไม่ได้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  อ่ะฮะ
ถ้าตัวที่มีหน้ากากนะ800
ไอ้ว่านะ
ไอว่า
โอ้นี่ตะแกรงเหล็กนี่คุณลดได้อีก1,000เอ้ยลดอย่างละร้อยเลยนะ
มีสี่คู่นะไอ้นี่
แล้วอย่างนี้ถ้าคนจะเอารุ่นตะแกรงเหล็กแต่คุณเอาตะแกรงเหล็กออกเลย
ตะแกรงเหล็ก
มันจะได้ลด800อยู่
แต่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ฝาเป็นตะแกรงเหล็กไง
อันนี้คือฝาเขาไม่มีเขาลดให้เฉยๆ
ใช่อันนี้ไม่มีฝามา
นะนี่แต่ถ้าเกิดฝาเอาฝาไปเถอะนะ
นี่ พี่ดูดิ นี่โอ้โหดูงานมาเนี่ย
1,000นี่
1,000อ่ะดูดิพี่
นะ นะ
ใช้จนลืม
อ้าว
ไม่มีขาดไม่มีอะไรตะแกรงเหล็ก
นี่ ตะแกรงเหล็กนะตะแกรงเป็นคล้ายๆกับโลหะพูดง่าย
เหมือนกับเครื่องเสียงกลางแจ้งอ่ะเป็นตะข่ายที่ก็ทำมา
โอ้โห เนี่ยคู่ละ100นะ แต่ไอ้ข้างบนน่ะไม่มีตะแกรงเขาเหลือลดให้นะ
800 ค่ะ
นะแต่คุณจะเอาแบบรุ่นตะแกรงแล้วเอาตะแกรงออกไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs> ตะแกรงไปขายใครวะ
โซนี่อันนี้ก็ปกติขายอยู่ เนี่ย
โอ้โหดิ เยอะแยะนะฮะระวังนะนี่โอ้โหนี่ดอก
นี่
ดูดิ
อันนี้ตามปกติผมขายอยู่1,200 1,500อันนี้เอาไปรวมส่งคู่ละ1,000
ขาว ชัว คู่ละพันเลยนะแถวนี้แสดงว่าประมาณนี้เลย
มีให้1 2 3 4 5คู่กับดอกสีส้มเนี่ย ให้คู่ละ1,000
สีส้มด้วย
อันนี้ผมขายอยู่1,500ถึง1,800อันนี้ผมให้คู่ละ1,200อันนี้มี2คู่นะ
สติ๊กเกอร์ ฮะ
อันนี้มีแค่2 คู่
นี่คุณจำราคาได้ไหมเนี่ย
ได้1,200
ได้นะ โอ้โห
อันนี้ให้เนี่ย1,200พร้อมส่ง
โอ้ย ผมถ่ายผมยังจำไม่ได้เลย
<laughs>
เอาดูในคลิปแล้วกันนะเอาใน
ดูตามในคลิป
คลิปมายืนยันแล้วกันคุณพูดเท่าไหร่ก็บอกบางทีเอา
ใช่ ไอ้
ถ้าบางทีคุณจำไม่ได้เขาบอกดูจากคลิปแล้วเปิดคลิปให้ดูคุณขายเขาเท่านั้นเลยนะ
ครับ อันนี้ก็คู่ละ1,000เลยเหลือ 2คู่นี่
อันนี้นะ สวยๆนะนี่ผ้านะฮะนี่ นี่เป็นผ้านะ แถวนี้แสดงว่าแถวนี้ประมาณ1,000เนาะ
ใช่ไม่เกิน1,000สวยๆนั่นเลยนะ
เพราะว่ามันสวยๆงั้นเลยใหญ่กว่าหน่อย
ครับผม
เนาะแต่ถ้าอยากได้390ข้างนอกนะฮะ
เนี่ย โอ้นั่นล่ะเลือกเอาเลยฮะตอนนี้
นะ จะมาสัก10คู่ก็ได้นะ
หลังปีใหม่เนี่ยอาจจะ หลัง อาจจะนานหน่อยนะเพราะว่านี่ผมเคลียร์จากบ้านทำไมเถอะ
แล้วนี่คุณส่งทันไหมเนี่ยถ้าเกิดสั่งพวกนี้ส่งทันไหมเนี่ยสั่ง
ไหนครับ ท่านนะก่อนปีใหม่
คนละคู่คนละคู่ มีคนช่วยไหมเนี่ยคนช่วยส่งมีไหมเนี่ย
<laughs> นี่เนี่ยที่ผมมาวางขายเนี่ยคู่ละ800คู่ละ1,000เนี่ยผมลดเหลือ390ไปดูดิ
อันนี้นะ
เนี่ยผมตั้งอย่างเงี้ย
อันนี้ก็390
เนี่ย
โอ้โห
ก็เนี่ยผมโลให้390แล้วมีของเคนวูดตัวนี้ คนที่ว่าชอบฟังเป็น ซื้อแอมจิ๋ว แล้วอันนี้ไปทำกลางแหลมนี่ของ Kenwood
ใช่ใช่ใช่มีบางคนใช้แอมจิ๋วนะพวกนี้รับได้สบาย
นี่
โอ้
ทำกลางแหลมของ Kenwood ของ Kenwood
Kenwood ไปเล่นกับแอมจิ๋วเปิดในห้องน้ำเปิดในห้องนอนได้เลยเนาะพวกนี้
ใช่อันนี้จะมี1 2 3 4 5 6 7คู่ นี่มีอยู่7คู่
ฮะ
อันนี้ของ Kenwood อันนี้ราคาพิเศษ490 บาทพร้อมส่ง
490 บาทพร้อมส่ง จะจำได้ไหมเนาะ <laughs> เนี่ยนะนี่นะฮะ
นี่ของ Kenwood นะ เนี่ยจะทำแอมจิวไปหา sub ตัวหนึ่งใส่เนี่ยหัวกลางแหลมไม่ต้องกลัวเลยครับนี่
เป็นคู่ใช่ไหมราคานี้ที่เราบอกเป็นคู่นะไม่ใช่ตัวเดียวนะ <laughs> เป็นคู่หมดนะฮะราคาที่บอกนี้บางคนสงสัยนะตัวเดียวไม่ได้มาถามนะฮะตัวเดียวหรือเป็นคู่ราคานี้ไม่แน่ใจนะ390เฮ้ยเป็นคู่หรือตัวเดียววะเป็นคู่ลำโพงก็ขายเป็นคู่นะฮะ
เป็นคู่
แต่แอมเขาขายเดี่ยว sub เขาขายเดี่ยวนะ ฮะใช่ไหม
ใช่
sub เดี่ยวนะแต่ลำโพงเป็นคู่นะเขาบอก
ซับเดียว
เนี่ย
นี่
อันนี้เขาตั้งสลับกันเฉยๆนะไม่มีปัญหา
อัน นี้ไซส์กลางจะใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้590
อันนี้ไซส์กลาง
อันนี้ Kenwood เหมือนกัน
ฮะเป็นหมุนกันแต่ลำโพงสวยเนาะ
เนี่ยไปทำ21เนี่ย
เสียงดีเลย
กลางเบสใช้ได้
ทำ surround ก็ได้ทำ 2.1 ก็ได้นะ
ใช่เนี่ย
แอมเล็กๆนะ
ใช่
นะ ชุดใหญ่ก็มีนะฮะเนี่ยชุดใหญ่ที่อยู่นู้นนะฮะต้องเป็น ELAC เอย Onkyo เอยแล้วก็ Yamaha เอยชุดใหญ่ๆนะใครอยากได้ชุดใหญ่ๆก็มี
เนี่ยลด 4%
นะ แล้วไอ้พวกชุดใหญ่ๆนี่
ลด 40%
คือราคามันก็สูงหน่อยนะแต่คุณลดอย่างเงี้ย ELAC นี่ได้
ครับ
17,000 ใช่ไหมผมจำได้ไหม
16,500
อ๋อ 16,500แต่คุณลดอีก
ครับ
40% หรือเปล่า
ใช่
นะเฮ้ย 16,500 นี่ลดยังเดี๋ยวผมบอกราคาผิดที่บอก
นะ
16,500 นี่ลดยัง
เอาลดแล้วอีแลกเนี่ย
ELAC เอ้ยโทษทีต้องไม่ใช่คุณนี้นะ
ในเฉพาะอีแลกเนี่ย
ELAC 16,500 นะ
เพราะจาก20,000 กว่าผมเปิดมา
เปิด 20,000 กว่า
ครับ
ก็คือเครื่องเสียงพวกนี้คุณลดอีก
ครับ
นะแล้วลำโพงฝั่งนู้นนะฮะเป็นไงบ้าง
ลำโพงฝั่งนี้มันก็มี
เฮ้ยนี่มีตู้นี่คุณขายตู้ด้วยเหรอ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อเนี่ยมาไว้โชว์
<laughs>
ต่างโชว์
โอ้นี่ใส่ซะสวยเลยโอ้โหมันเลือกกันเยอะเลยนะ โอ้เยอะว่ะเนี่ย โอ้โหแบบ mini combo เยอะเลยนะ
แต่มี
อันนี้ไม่ได้เปิดนะแค่โชว์ไฟเฉยๆนะเนี่ยมีไฟกระพริบนี่มันกระพริบที่ไหนวะเนี่ยมันเหมือนมีเครื่องเล่นเลยเนี่ย
ใช่ฮะนี่ครับ อันนี้ไงวิทยุไงเปิดหน้าวิทยุ
อ๋อคุณเปิดหน้าวิทยุไว้
ใช่ อันนี้เครื่องโซเคนเครื่องบ้านเราแต่สภาพ
อันนี้ เครื่องคาราโอเกะ
100% เลยเขาไม่ได้ใช้มี
ที่นี่มีทั้งไฟ220กับไฟ110ก็มี
ใช่
นะเครื่องเสียงพวกเนี้ย
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นที่มาจากตัวแทนในไทยก็
ครับ
220บางตัว ต้องกำกับไว้ก่อนนะ
ใช่
เดี๋ยวไปใช้ไฟผิดไม่ได้นะ
แต่ตอนนี้Onkyo รู้สึกจะเหลือประมาณ 3-4 ตัวนี่ไพโอเนีย
ฮะ อ๋อไพเนียตัวนี้สวยเนาะ
ใช่นี่
อันนี้คือถ้าอยู่ตรงนี้คืออันนี้ขึ้นหิ้งแล้ว
ใช่
ขึ้นแท่นแล้วจะราคาสูงหน่อย
ครับผม ครับ
เพราะว่าเป็นแบบว่า อันนี้เลยใช่ไหมฮะแบบ ของแท้ของอะไรนะ ของดีหน่อย
ใช่ครับผมตัวนี้เทสภาพมันเรียบร้อยหมดแล้ว
ระวังหล่นนะโอ้โหเนี่ย
นี่ Onkyo เหลือ4 คู่3 คู่
เท่าไหร่Onkyo แบบเนี้ย
Onkyo ตัวนี้ก็ มันมี ตอนนี้ไอ้ตัวนี้อยู่ 3,200
3,000 กว่าบาทเองโหไม่แพงนะ 3,000 กว่าบาทดูตู้ดูงานกันดิ Pioneer อย่างเงี้ยอย่างนี้เท่าไหร่
ครับ
Pioneer
อันนี้ก็ลดแล้วก็เหลือ น่าจะประมาณไม่เกิน
อ่ะล
2,000
ดแล้วนะลด 40% แล้วนี่แล้วมีนี่อีกนะ Onkyo ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยดูดิ เพิ่มเลยดูดิ โอ้ยใหญ่ๆอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไอตัวเนี้ย
อันนี้มีเป็นคู่เลยนะนนอยู่ตรงนู้นคู่หนึ่ง
หนัก30 กิโลพี่แบก
อ่ะฮะ
ตาเหลือกเลย
ไม้
เป็นไม้จริง
อ่ะฮะ
หนักข้างละ 30 กิโล
โอ้ยลำโพงเขาไม่ได้แบกเล่นหรอกเขาไปตั้งไว้
โอ้โห ขาอ่อนเลยเนี่ย
นะเท่าไหร่เนี่ย
ไอตัวเนี้ย
ลดแล้ว
ของใหม่อ่ะ ตกอยู่กับ60,000 50,000 กว่า
อันนี้เป็นมือสองจากญี่ปุ่น
อันนี้เป็นมือสอง อันนี้ราคาลดแล้วผมให้ราคาพิเศษแล้วเอาง่ายๆ 15,500
15,500 อันนี้คือลดแล้วนะ ไม่ต้องเอา 40% อีกแล้วนะถ้า40ถ้า 15,500 อีก 40% นี่หมดเลยนะ เหลือ 10,000 เดียว
<laughs>
<laughs> มา
แต่ถ้านี้ต้องไปหายากไม่มีมากแทบไม่มีของ10 นิ้วโอ้โห
หุยมัน ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่แล้วพี่ดูกลางซาลาเปาโอ้โห ดูแหลม
โอ้โหนี่นะD77XD นะฮะ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้บ้าง นี่ฝั่งนี้ลำโพง mini combo เพียบเลยข้างหลังก็มีพวกลำโพงวินเทจนะก็มาดูเอาได้นะใครที่สายวินเทจเนี่ยผม
ใช่ นั่นแหละมาดูเอาได้เลยลด 40%
ให้ดูนะเป็นเงี้ย นะเนี่ยสายวินเทจอยู่ข้างหลังนะฮะ
ครับ
ลด 40% เลยนะสายตู้ไม้ ผ้าดิบวินเทจ
ใช่สมัยก่อนพวกงานวินเทจ
เนาะ มาดูทางนี้พูดจริงๆพวกนี้ก็ยุคผมเลยเนี่ย
โอ้โหแต่ก่อน
ตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้วเลยเนี่ยโซนี่ไอว่าเงี้ย
ใช่ พวกนี้เสียงดีนะเนี่ย ไอตัวนี้ไม่ Japan แท้เลยเนี่ย
มีคนถามผมนะไอว่าโซนี่ต่างกันตรงไหนผมก็บอก
มันอยู่ที่คุณชอบนะพี่เพราะว่า
ใช่ผมว่า
โซนี่
ไอว่ามันนุ่มนะ
อะเขาเน้นดอกสไตล์เขาอะเขาจะเน้นดอกเบิ้ลห้า
อ่า
เป็น sub
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นไอว่าเขาจะเน้นดอก sub ต่างหากดอกใหญ่เลยมันถึงจะนุ่มกว่าไอถ้าเป็นจริงอะโซนี่ไอตัวไอว่ามันจะนุ่มเพราะว่าเบสเขาได้เป็นลูกเพราะว่า
อ่า ใช่ ใช่ใช่
ดอก sub เขาใหญ่
ใช่
ถ้าโซนี่เขาจะอาศัยแบบมันอาศัยดอกเบิ้ล
จริงนะจริงๆว่าโซนี่เนี่ยเสียงมันนุ่มเนาะเสียงมันนุ่มลึก
อ่า จ้า
ผมก็บอกเขาไปเพราะผมจากที่ผมสัมผัสนะตอนสมัยก่อนเด็กๆอ่ะแต่โซนี่จะได้พวกเทคโนโลยี
ครับ ใช
พวก่ ไฟแสงสีแล้วก็
ใช่แล้วก็เบสหนักๆแต่ถ้านุ่ม
เบสเขาจะหนัก นุ่มต้องโซนี่เอ้ย
ต้องไอว่าต้องไอว่า
นุ่มต้อง
ครับไอว่าตระกูลเขาเลย
ไอว่า โซนี่จะเบสแรงๆ
ใช่
เอ๊ะต่างกันไหมเนี่ยเบสหนักเบสนุ่มเบสแรงเนี่ย
มันเบสหนักก็คือมันฟังมันอัดอย่างเดียวแต่ถ้าเบสนุ่มก็เหมือนที่เราฟังเนี่ยฟังเนี่ยถ้าเบสนุ่ม
มันอัด โซนี่มันอัด
sub มันจะนุ่ม
อันนี้เบสจะนุ่ม
แต่เราเปิดเบสเขาจะเบสนุ่ม
นะ ลึกๆอ่ะว่างั้นเถอะ
ฟังสบายนุ่มลึกฟังสบาย
ฟังสบาย เนาะ โซนี่จะสะเทือนหน่อยว่างั้นเถอะ
ใช่
มาดูทางนี้โอ้โหนี่อันนี้ก็เยอะแยะเลยเนี่ย
อันนี้พวก mini combo แหละพวกนี้
อันนี้เหมาเลยดีไหมเนี่ย500 <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
พวกนี้
นะ
mini combo
ราคาเท่าไหร่บ้างเนี่ยคงบอกได้ไม่หมดอ่ะเริ่มต้นกันเท่าไหร่
อันนี้ก็ 1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทสภาพสวยๆ2,000
นี่นะ ที่เห็นนะ อันนี้คือลำโพงเนาะ
ใช่นี่ลำโพง
แต่ถ้าเป็นชุดอย่างเงี้ย
เป็นงานเก็บเพราะตอนนี้เป็นชุดแต่ผมออกมาไม่ทันเอามาแป๊บเดียวก็
อันนี้ถ้าเป็นชุด
หมดละ
ไม่ทันแล้ว คนมาเอาเยอะเหลือเกิน
จะเหลือ ชุดนี้นี่เพิ่งเข้ามาวันเนี้ย
ฮะ
ที่ N88 เนี่ย
เดี๋ยวก็หมดแล้ว
เอาผมว่าไม่น่ารอดหรอกนี่อันนี้คนหากันอยู่ในที่ N88
เพราะของคุณเนี่ยโซนี่เยอะเหลือเกินนะ
ตัวนี้
ผมบอกตรงเลยนะ
ไอ
แบบชุด mini combo โซนี่แบบแปลกๆเยอะเลย
จ้ะ ไอตัวนี้ของไอถ้าใครคนเล่นนี่รู้เลยเบสหนัก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
อันนี้ 8,900
โอ้โหเห็นก็รู้นะ
ค่ะ
เบสเนี่ยลูกเบอร์เริ่มเลย
7,500 บาทถ้าคนเล่นรู้เลยเบสสะเทือนเลยนะ
อันนี้ amp ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
แต่ว่าแผ่น
แอมมิยุใช้ได้
ซีดีอะไรมันน่าจะมีปัญหาไฟเท่าไหร่ฮะ
ครับ อันนี้ไฟบ้านเรา
ไฟบ้านเราแล้ว
แล้วก็มี JVC ตัวนี้ก็สำหรับคนชุดเล็กๆน่าฟังในห้อง
ฮะ
อันนี้นุ่มฟังสบาย
อือหือ
JVC ตัวนี้ก็น่าเล่น
โอ้นี่ JVC นี้สวยนะ
สวยฟังในห้องแบบไม่ ในคอนโดหรือในห้องอ่ะพอแล้วเนี่ยได้เบสละนิ่มๆเลยเนี่ย
ภาคขยายมันใช้ได้นะพวกนี้
ถ้าขยายวิวใช้ได้
ฮะ
ตัวนี้อยู่ 5,900 พร้อมส่ง
5,900พร้อมส่งเนาะ
ไอ้ตัวนี้หาแทบไม่ค่อยมีแล้วรุ่นนี้
JVC เนาะแต่พวก
ใช่อันนี้แยกชิ้นได้เนี่ยเสียงดี
อะไรนะพวก ซีดีมันก็ไปตามกาลเนาะ
ใช่ตัวนี้สวย
เนาะ ผมว่านะ
เป็นไบแอม
อือหือ
เบสนุ่มเลย
ต่อกับมือถือ
สวย
แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้พวก mini combo ยังที่ต่อบลูทูธยังมีอีกไหมครับทำ
ตอนนี้
ตอนนั้นที่เราที่ติดตั้งบลูทูธอะไรเงี้ย
แต่ก่อนมันมีแล้วผมโล่งอ่ะแล้วตอนนี้มันมีเครื่องที่ว่าเก่าๆเอาไปทำต้นทุนไม่คุ้มก็ไม่
ไม่ไหวละ เนาะ
จะไม่ค่อยเอา
ไม่ไหวแล้วเนาะ
ใช่
นี่นะปีใหม่นี้มานะ ใครมาไม่ถูกกลับไปดูคลิปนะเดี๋ยวผมมีคลิปที่พาเดินเข้ามานะฮะ
อันนี้
ไหน
ชุด home theater เล่นแผ่นได้นะ
ไหน วันนี้เหรอ
อันนี้ได้มาเป็นฟุก
นี่มี sub ด้วย LG
ของ LG 2,000 พร้อมส่ง
เครื่องเล่นด้วย ทั้งชุดเลย
เนี่ยเครื่องเล่นด้วย
โอ้โหลำโพง sub เนี่ยลำโพง5ดอก center
ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย
ซ้ายขวา surround แล้วก็ sub นะฮะ
เพิ่งเอามาออกมาจากบ้านลูกค้า
เครื่องเล่นด้วยใช่ไหม
เครื่องเล่นแผ่นได้
เท่าไหร่ครับเนี่ยเท่าไหร่นะ
2,000 พร้อมส่ง
2,000 พร้อมส่งเลย โอ้โหเครื่องเล่นมันยังเล่นได้ไหมเนี่ย test ยังเนี่ย
นะเล่นได้ครับปกติเลย
เป็นDVD หรืออะไร
เป็น DVD ไม่ใช่
Blu-ray หรือเปล่า
DVD
ไม่ใช่ Blu-ray เนาะ
เนี่ยพร้อมส่งเล่นได้เลย
โหเครื่อง Blu-ray ตัวเนี้ยเฉพาะเครื่องก็ 7-8 พันแล้วนะถ้าเล่นได้ก็โอ้โห
แล้วก็มี
นี่นะฮะ อย่าลืมนะปีใหม่ปิดนะอันนี้พวก amp นะ
Fender
แอม
ของญี่ปุ่นแท้
กีตาร์
ใช้แอมมิเตอร์
เนาะ
2,500
2,500 อ๋อ
พร้อมมาแปลงอันนี้ไม่อีกแปลงแท้เลย Fender
ใช้ ไฟ110
ใช้ไฟ110
เนาะแต่มีหม้อแปลงให้
มีมาแปลงให้
ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะ
เน้นงานวินเทจ
นะมาดูได้นะปีใหม่นี้นะ ปิด30 31เนาะ31นะ31แล้วก็1นะประมาณนี้
อันนี้ integrate อันนี้ไฟบ้านเราอันนี้ก็เอามาจากบ้านลูกค้านะ เขามา turn เอาตัวใหญ่ไป
ลูกค้านี่ให้คุณเยอะเลยนะ <laughs> อันนี้
เขา
โอ้เดนอนด้วยนะ
ไอ้บ้านเนี้ยบ้านที่ผมไปติด 7.1 ให้อ่ะ
อ๋อเหรอ
เขาปลดออก
จริงเหรอ
เอาชุดนั้นออก
เข้าชุดนี้ออกแล้วเอาชุดนั้นเข้า
ครับ
โอ้โหแล้วก็นี้มีลำโพงรถยนต์ด้วย sub
อันนี้ซับรถยนต์เพิ่งมา
อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
2 ลูก
สมมุติว่าคนอยากได้เนี่ยมาเวลิกเนี่ย
อันนี้ ผมให้ก่อนปีใหม่แล้วใครมาเอาไปเล่น
อ่าฮะ
ราคาพิเศษไปนี่ 3,900
3,900
แต่ว่าไม่รวมส่งนะ
ไม่รวมส่งอ่ะ 3,900ใบใหญ่นะ
อันนี้ 4,900
4,900 sub 2ดอกเลยนะ
4,900
ทั้งตู้เลยนะ
ทั้งตู้เลย
เป็น sub รถยนต์เนาะไปใส่หลังกระบะ
เป็นซับรถยนต์ก็ได้ในบ้านก็ได้ใช้ได้เลย
ในบ้านก็ได้
ก็สมมุติว่าที่มีแอมเนี่ยเราไปต่อเขาได้เลย
ต่อได้เลยเป็น passive นะ passive sub นะ
เป็น passive ได้เลย ไม่มีขยาย
Passive sub นะฮะก็คือต่อกับ amp ที่มี sub อยู่แล้วนะ
ใช่ครับผม
โอ้ใช้ได้เลยเนี่ย
ใช้ได้เลย
โอเคเลย
เนี่ยเพิ่งมา
3,900 4,900นะ
ใช่
ก็ประมาณนี้สบายๆนะฮะ นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวปีใหม่ผมมาอัปเดตให้อีกทีนะผมจะอัปเดตไลน์ให้ด้วยนะเดี๋ยวให้เขาสร้างให้เสร็จก่อนนะฮะต้องให้ลูกชายทำให้นะ ต้องทำไลน์ Official แล้ว
ต้องทำใหม่ละเดี๋ยวหลังปีใหม่
เพราะไลน์ Official มันรับได้เยอะ
ใช่
นะสมัยนี้ต้องเปิดร้านต้องไลน์ Official แล้ว
ใช่ต้องทำใหม่
แล้วก็ ต้องจ้างแอดมินดูแลแล้วนะมีไหมมีแอดมินดูแลป่ะ <laughs> สองคนนี่ใครเป็นแอดมินสักคนหนึ่งต้องจ้างแล้วนะต้องจ้างลูกทำงานแล้วนะไม่ได้นะ โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่มาเจอกันอีกนะอันนี้เดี๋ยวอัปเดตให้นะ
คนนี้แอบเป็นเหตุมาเยอะเลย
นี่นะฮะใครมาดูได้มาลองที่ร้านได้เลย ต่างจังหวัดมีจัดส่ง
ครับ
นะ
พวกเสียงกลางแจ้งก็จะมีหลงมาอยู่
มีไหมมีไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหนอ่ะจะหมดแล้วอ่ะ
ใกล้จะหมดละ นี่แอมยามาฮ่า
แอมกลางแจ้งนะนี่กลางแจ้งก็มีนะลองมาดูนะ
กลางแจ้ง พร้อม rack
นี่อ๋อนี่พร้อม rack ตัว rack
เอาไม่มี rack มีอะไรด้วย rack ก็มีขาย
โอ้นี่
ถ้าสนใจ
โอ้คุณได้มาไงเนี่ยกลางแจ้งเนี่ย
นี่เครื่องเสียงกลางแจ้ง
โอ้โห แต่ไม่มีลำโพงนะเฉพาะตัวเครื่องเสียงนะคุณไปหาลำโพงใส่เองนะไปซื้อลำโพงร้านไหนก็ได้นะ
เอาไม่มีลำโพง ไอ้นี่ตัวปลั๊กไฟ ตัวของนอก
ใช่ตัวนี้ตัวไฟ
ตัวนี้ตัวนอก
ตัว control ไฟอ่ะ
ใช่เวลา ตัวนี้จะเป็นงานนอก
ฮะ
เวลาเราต่อเนี่ยมันจะขึ้นทีละตัวทีละตัวถ้าเราไม่ต้องการเรากดตัดได้เลย
กดตัดได้เลย
ใช่
โอ้โหนี่คุณขายยก rack เลยป่ะเนี่ย
แล้วแต่จะเอา rack ก็ได้จะเอานี่ก็ได้
นะ นี่นะฮะมีหลายตัวนะ
ใช่
นี่ rack เป็นชิ้นๆนะนี่อันนี้ตู้หนึ่งอันนี้มาวางไว้เฉยๆเนาะ
อันนี้วางไว้เฉยใช่มี 3ชิ้นแหละ
นี่อันนี้ก็ rack นี่นะ rack ก็ขาย
ขาย
มาดูได้นะฮะ
อันนี้ก็ไฟญี่ปุ่น
ไฟ110
ไฟ110ติดมาจากญี่ปุ่น
ฮะ